โดยในภาคเช้า ณ รัตนบัลลังก์สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ได้มีการถ่ายทอดสด พิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ผ่านระบบ Zoom พร้อมทั้งถ่ายทอดสดทางสถานี จี บี เอ็น โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ถ่ายทอดเสียงพิธีบูชาข้าวพระของหลวงพ่อธัมมชโย ให้คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านได้ร่วมสวดมนต์และปฏิบัติธรรม บูชาข้าวพระตามเสียงนำนั่ง เพื่อความสงบ ความบริสุทธิ์ของใจ โดยพิธีบูชาข้าวพระนี้ คณะศิษยานุศิษย์ได้เตรียม อาหารคาวหวาน และปานะ ใส่ไว้ในภาชนะอันประณีตงดงาม เพื่อน้อมนำบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระคุณอันไม่มีประมาณ นำความปลื้มปิติใจไปสู่พุทธศาสนิกชนทั่วโลก ที่ได้ร่วมบุญผ่านระบบออนไลน์อยู่ทางบ้าน จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ ส่วนภาคบ่ายพระครูธรรมครอารักษ์ญาณารักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์สัมมนาออนไลน์เรื่องกฐินธรรมชัย กฐินแห่งนักรบกองทัพธรรม โดยพระอาจารย์ได้กล่าวถึงงานสัมมนานะคะ กล่าวในงานสัมมนาโดยมีใจความโดยย่อ ว่าการเดินพรมแดงอัญเชิญขบวนกฐิน ถ้านับทางโลก การได้เดินพรมแดงอย่างเช่น พรมแดงฮอลลีวูดนั้น ก็นับได้ว่าเป็นความสำเร็จอันสูงสุด แต่การเดินพรมแดงกฐินของวัดพระธรรมกายนั้น นับเป็นบุญอันสูงสุด เช่น บุญกฐินธรรมชัย กฐินประวัติศาสตร์ ฝ่าวิกฤตน้ำท่วม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ที่น้ำก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของนักสร้างบารมีเลย หรือแม้แต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กฐินธรรมชัยในช่วงโควิด สิบเก้า การทำบุญกฐินยังคงเดินหน้าต่อไป และยิ่งใหญ่งดงามเสมอ เพราะบุญกฐิน เป็นบุญที่จะทำให้เรานั้นได้รื้อผังจนและสร้างผังรวยที่จะสามารถเลี้ยงโลกนี้ให้สว่างไสวไปทั่วได้ ดังนั้นต้นเดือนหน้าก็จะถึงพิธีทอดกฐินธรรมชัยกันแล้วค่ะ ซึ่งกฐินธรรมชัยเป็นกฐินที่ขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาให้ขยายออกไปทั่วโลก ก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้ทำบุญกันให้เต็มที่เต็มกำลังเพื่อรื้อผังจน สร้างผังรวยไปด้วยกัน จากนั้นเป็นการปฏิบัติธรรมภาคบ่าย โดยหลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์นำนั่งสมาธิตามเสียงนำนั่ง ก่อนที่จะได้ให้โอวาทเติมเต็มบุญบูชาข้าวพระในวันนี้ ให้คณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลกรู้สึกปลาบปลื้มปิติใจไปด้วยกันค่ะ